มักกันแท้ๆยาสีฟันสมุนไพรขออนุญาตเว้าถึงยายหมอแพรละกันค่ะและผู้เฒ่าที่อยู่แถวบ้านเราใส่ยาสีฟันสมุนไพรมาตลอดยาสีฟันสมุนไพรนี่ไม่มีฟลูออไรด์ปัญหาน่ะมันไม่ได้อยู่ที่สมุนไพรปัญหาคือยาสีแขวซุ่มมูนี่บ่มีฟลูออไรด์ผู้เฒ่าที่ใส่มาตั้งแต่สาวๆอะค่ะพออายุแปดสิบมาไม่ต่ำกว่าครึ่งหนึ่งหรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แขวห่างกันเบิดเลยการที่มีฟลูออไรด์มันไปป้องกันฟันผุอ้าวแล้วมันจะมีผลบอหมอแพทย์มันสิเป็นสมองเสื่อมอย่างที่เขาแชร์มาบอกการที่กินยาสีฟันจนเกิดพิษเจ้าหูบอวายาสีฟันในหลอดหนึ่งอะเบิดหลอดอะนะคะเขาใส่ part per million เสี้ยวในล้านส่วนน้อยมากๆเพื่อเป็นโดสที่น้อยที่สุดที่ป้องกันฟันผุได้เข้าใจความหมายบอกถ้าเจ้าจะกินให้มันเป็นพิษผู้ใหญ่เนี่ยให้กินเป็นประมาณสี่หลอดอะเด็กน้อยอย่างเสียให้กินประมาณหลอดสองหลอดของผู้ใหญ่ให้ลูกหลานกินยาสีแขวสองหลอดปานนั้นเจ้าก็ควรสิถูกด่าแล้วแม่นบ่ล่ะผู้ใหญ่เจ้าจะเป็นบ้ากินยาสีแขวไรปานนั้นอยู่บ่บ่ต้องกังวลปานนั้นเจ้าบ่มีทางที่จะกินยาสีแขวได้สี่หลอดปานนั้นหรอกค่ะแขวห่างมันบ่แม่นเรื่องธรรมดานะคะแขวหลุดเบิดปากนี่เจ้าลองจินตนาการเบิ่งอยากกินหยังก็บ่ได้กินหรือเจ้าต้องเสียเงินไปรักษารากฟันเทียมหรือว่าฟันปลอมเบิดปากอะเจ็บปวดและเสียเงินนะคะในอนาคตในอีกตอนอายุแปดสิบด้วยรักทุกคนอยากให้ทุกคนมีความรู้แบบมีสติบ่แม่นไปอ่านอันนั้นแล้วประสาทแดกไปอ่านอันนี้แล้วประสาทแดกผู้ใดใส่ยาสีฟันแบบใดอยู่พิมพ์มาบอกกันในคอมเมนต์เดี๋ยวจะเอาสาระดีๆมาให้อีก